สวัสดีครับเจ้าคุณลุ่มแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็มา ลงหนองครับ หนอง น้ำรัดบ้านวังผูเนาะ
น้ำน้ำหลง
น้ำหนงนะครับ หนงแม่น้ำวังนะครับ อันนี้ก็มายกยอนี่ในปลานี่ สิบตัวเนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้โชว์ปลาเลย
อะไรสิบ
สิบโลได้อะดู นี่ครับ แป๊บเดียวนะครับตะกี้นี้ยอสองปากนะครับ มากับอีพ่อนะครับ พ่อกำลังเอาข่ายไปดักตรงนู้นครับ นี่ก็เอาข่ายล้อมไว้นี่ นี่ครับปลายังมีอยู่ครับในในในข่ายนะครับ ล้อมไว้ แต่มันหล่มครับน้ำแค่ครึ่งหน้าแข้งแล้วก็มันมีขี้ตมนักครับ ประมาณยืนเกือบเอวเนาะ นี่อันนี้ก็จะเอากระชังปลานี่ ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้อัดไปแล้วมันหลุดไปยังไงไม่รู้ จะได้พูดไปตั้งเยอะ <laughs> มากันสี่คนครับวันนี้
ครับยังไม่ยกบอก
น้ำแห้งมากเลยครับ ดู ดูปลาตัวใหญ่ๆนะครับนี่สองตัวโลหรือว่า ตัวละโลนะครับนี่ นี่ดู เป็นไงวันนี้เหนื่อย อาทิตย์ก่อนก็มาอาทิตย์แล้วก็มาเนาะได้ไปสิบเอ็ดตัวเองอันนี้พ่อมาด้วย นะครับ นั่นแหละ โควิดไม่มีอะไรขายแล้วก็ มาหาปลากินนี่นะครับเพราะว่าร้านค้าอะไรห้างแล้วเขาก็ปิดกันหยุดกันเขากลัวกันครับ เนาะ
เขาจะไปยกไง
ปลาก็ติดข่าย
ไม่ได้หรอ โอ๊ยลง
นี่ครับเดี๋ยวจะให้โอ๊ตยกเนาะแล้วตาจะไล่ปลาให้แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยภาพอาจจะสั่นๆนะครับขออภัยนะครับ โอ้ไว้ตรงนี้นี่ โอเค ได้ก็ โอ้ย มีแต่ขี้ปึ้ง
เฮ้ยมันอยู่ข้างข้างข้างบ้านไง
เมื่อกี้มันคงจะเข้าแล้วก็ ปลามีครับตัวใหญ่ๆกันเลย
เอาไปวิ่งมาข้างนอกเลย นี่มันอยู่รถ
เมื่อกี้อย่างม่วนครับ จะได้นะไม่ถ่ายตอนม่วนๆ นี่ครับฮะ
ตัด
เอา ได้แล้ว นี่ก็นู่นน่ะ นู่นน่ะมันดึงข่ายนะ ปลาสร้อยก็มีอยู่ครับโชว์ มันบ้านครับมันหยุดงานเนาะนี่ ไม่ได้กินก็กินปลานี่นะครับ พ่อก็ล้อมข่ายอยู่นู่นครับ
ของแม่
น้อยใหญ่มันมีแล้วนี่
อืม
เมื่อกี้โหมันมากครับ แป๊บเดียวคนละห้าหกกรัมได้หกได้ปลาเต็มข้องเต็มกระชังเลยครับ
ยก
นั่นน่ะนั่นน่ะได้ก็โชว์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  นู่น ปลามันเข้าฝั่งครับ นี่นี่ นี่ นี่ครับ นี่
อ่าทำไมต้องไล่
นี่ เข้ายอแล้วครับนี่ เองต้องยกนี่ครั้งก็ฉันจะถ่ายคลิป
ถ้าใครจะไล่หรอ
อ่ะฉันจะไล่ ดู นู่นนั่นนั่น เอา มายกนี่ ปึ๊บ
มันจะไล่ อู้
นี่ครับ ดู ขี้ปุงขี้ปึงเต็มหมด ได้แน่ครับปลาตัวใหญ่เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนที่ได้ตัวใหญ่ๆเนาะ เข้าทั้งในยอแล้วก็ข้างนอกยอ โอเค พ่อก็ไล่ปลาเหมือนครับเนี่ย ไม่เข้า เมื่อกี้เข้าดีเนาะยกสองปาก นี่ครับปลาก็ติดข่ายตรงนู้นครับ พวกเราคุยกับใคร เข้าไหมนี่ อยู่ข้างนอกนะ ต้องงมเอากันนู่นนู่น มันอยู่ อ่ะ ไม่เข้า
มันตีให้
นี่ครับไปดูปลาติดข่ายกัน ปลาตะเพียนหางแดง นี่ก็ติดนี่นี่นี่เห็นไหมนี่ติดข้างนอกนี่ตรงเสานี่ ไปไปเอา อู้ไปแล้ว
ก็เธอก็เดินไปก่อนเนอะ
เอาเอา มีปลาตะเพียนหางแดงมันติดอยู่ นั่นน่ะ เป็นหางแดง ปิ้นตะลิ่นไปแล้ว โอ้เสียดายนู่นไงนู่นไง ไปซ้อนเลยน่ะ ไหนอะ เข้าแล้วนี่ นี่มันสั่นอยู่เนี่ย นู่นนู่นนู่น ดู ได้แล้วครับ
แปะออกไปตัวหนึ่ง
เนี่ยอะไรติดอยู่ในตัวนึงนะ อืม อยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ข้างหน้าเองนั่นแหละเห็นหางว่า อืมอืม
แล้วกันนะ
ติดนอกไหนอ่ะ ไปยัง นี่ครับนี่นี่ โอ้ ตัวเป็นโลครับตัวเป็นโลนี่ปะ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ นะ ขออภัยนะครับภาพมันสั่นไหวหน่อยเนาะ เพราะเดินมันเป็นขี้ตมครับนี่ปลาก็ตัว นี่ครับ นี่สามสี่ตัวครับนี่ เป็นขี้ขี้ตมขี้ลมครับเหนื่อยหน่อย หมดยัง แป๊บนึงแล้วก็ได้เป็นโลกว่าแล้วครับ นู่น นี่นี่นี่ปลาติดอยู่นี่ นี่นี่นี่
อุ้ย
ไหนไหนไหน นี่ครับได้แล้วครับนี่
หมดแล้วป้ามันยังเนาะ
ปลาไม่เข้ายอแล้วครับปลามันลอยหัวแล้วครับ นู่นนู่นนู่นจะเป็นหางแดง โชว์โชว์โชว์ นี่ครับตัวหางแดง ดู นี่ เสียดายเนาะตอนที่เข้ายอ ม่วนขนาด นี่อันนี้คือยอเจ็ดศอกนะครับ ถ้าคูณแปดเก้าศอกดูนี่
นางฟ้าป่าน้อยกันเถอะเต็มไปหมดเลย
ฮะ มีป่ะ ได้ไหม อันนี้เริ่มจะงมแล้วครับไม่เข้ายอแล้วนี่ ดู โชว์ก่อนโชว์ก่อน ดู มันติดนะครับมันไม่ออก นี่
อย่างงู้น
มันมุ่นข่าย
ว่าบอกเข้าซ่อนนะ
นู่นตัวนู้นอีกสองตัวนู่น นู่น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  เดินเต็มเลยอ่ะ ปลาติดนี่ครับนี่ ปลาติด ดูดู นี่ อาจจะไม่ม่วนเท่าไหร่เนาะนู่น ตัวใหญ่ครับดูหลุดนี่หลุดนี่ ไหนวะ นี่ ผลงานครับ ดู ตัวใหญ่ไหม ดู เป็นโลครับตัวนึงอ่ะ ดู ขออภัยนะครับมีเหนือคำไทยคำเนาะไม่ใช่คนที่นี่นะครับ
ปลาน้อยเต็ม
ปลาน้อยก็ติดเต็มเลยครับ
เอาคือไปล้างเครื่องล้างเครื่องที่นั่นเลย
ก็ล้างบ้านกะ
คุณนั่งสักคะแนนตรงนี้
พ่อก็เดินไล่ปลาตรงนู้นครับ ข่ายอีกปากหนึ่ง ปลายักษ์ครับนู่นติดแล้วพ่อ ดูติดเต็มเลย
แม่งมันห้าม
แหน่งมันสั้น
เอา เอา
อันนี้ก็ยังไม่หมดเลย โอ้
เจ้าท่า
นู่นครับเข้ายอแล้ว ม่วนอีหลีครับ เงี่ยงมันติดเนาะ มีโอ๊ตก็เอาปลาใส่กระชังใหญ่นะครับ ขออภัยนะครับคลิปอาจไม่ค่อยม่วนเนาะ แต่เมื่อกี้โห ม่วนขนาดตอนล้อมข่ายใหม่ๆครับ นู่นครับปลาขาวติดตัวนึงตัวน้อย ปลามันมุ่นขี้เปิดครับ นี่ครับโอ๊ตกำลังจะล้อมร้อยข่ายครับไปดักตรงนู้นครับเพราะอันนั้นข่ายห้าห้าเซนมันมันสั้นเนาะ
หนุ่มจะหนุ่มปะ
ลม กำลังล้อมข่ายปลาน้อยติดเต็มครับอันนี้ข่ายสามเซน ปลาตัวใหญ่ก็กระโดดออกไปหมดแล้วครับ นี่ครับปลาเข้ายอ ตัวหนึ่ง เอาจะได้นี่
ช่วยพ่อเอานะ
นี่ครับ ปลาเข้ายอ นี่ครับปลา ลมนักแก่ เป็นสิบกิโลแล้วมั้งครับนี่ นี่ครับ ดู นี่ครับ ม่วนครับม่วน นู่นนู่น
ไปลากอาจารย์
ติดข้างนอกเต็ม โอ้ย ตะเพียนหางแดงนี่ติดเต็มหมด
ของคุณห้าแก่เนาะ
เขาก็งมหอยกันครับนี่
ก็อยู่ไหนอยู่ คนหลังมันก็ดำปล่อยกัน
นี่ครับ ปลาติดข่ายนี่ปลาตะเพียนตัวใหญ่ติดข่ายนะครับ นี่ อ๋อหย่ำไอ้จั่มมีปะล่ะ
ตรงนี้ลมลมนะมันมันพื้นสวกอ่ะ จ้านบนมัน
ดูดูดูนั่นไงดู นั่นไง
ม่วนขนาดเลย
พ่ออย่าดึงนะค่อยๆจับไข่จะขาด
เข้าไหนกูหรอก
ปลาสร้อยตัวหลวงดู โอ้ โอ้โอ้โอ้ปลาสร้อย
อาพิษโอ้
โอ้
ดูพอเลย
แล้วปลากระแห่ตัวใหญ่ไปไหนหรอพ่อ
อยู่ไหนเนี่ย
เข้าไหนหลักเข้าไหน
ป้าเลี้ยงลูกคอกกัน
เอ้า
ปลาสร้อย ตายเลย
คุณว่าหกข้างในลูกมีข้างไหน
ก็แห่ นี่ไงดูดู
เพราะคุณนั่นหรอ
นี่ไงอยู่นั่นละกะ
อาจารย์อะไร
นู่น
อ่ะอาจารย์
ไอ้เอาไว้แค่อย่าลูก
เอาไปเถอะ
ไปไปเกงไปเกงไปได้
ไปเลอะ
อ่ะตัวใหญ่ไปแล้ว
เอาตัวใหญ่ไปลาบดิไปเถอะ โอ้โชว์ดิโชว์ ตัวเกือบโลแล้วกันเนาะ
ที่เข้าพี่ เอาอาจารย์อะไร อาจารย์นั่น
เอาไปลาบเลยมีปลาเลอะ
ขอบคุณมากมากลูกตัวหลวง
ปลาสะเด็ดช้างย่ำเอายก
โอ้
ข้าวปืนจ๋อม
อืม
นี่ไปจับลอย
มันต้องเอาให้ควบ
อืม มันมีนะโอ๊ต
มันมุ่นมันต้องเอาให้ควบ
ตะกี้ยังว่าม่วนนะ
เอาน้ำแข็งกระเบามา
นั่น นี่
นี่น้อนยังตีอยู่ห้องได้พักกระโตนยังตีไปแล้วเนี่ย
นู่นปลากระโดดออกนู่น
แค่ก็ยิ่งตัว
ปลากระโดด มันมุ่นกิ๊บเปิด โอเคปลาแช่น้ำก่อนนะครับ น้องจะเอากลับไปบ้านละปลาที่พ่อยกขึ้นไปอะครับ นี่เดี๋ยวไปพักกินข้าวก่อนเนาะมาไปกินข้าวกัน
เรารอแต่
มากินข้าวกันเนาะ
ลูกน้อยอะนอน
อันนี้ปลาจะเอากลับบ้านครับนี่เอาชกดิยก
ไอ้บอส ลุงป้อนเป็นเจ้าพ่อ
ไอ้ งงเดี๋ยว
ดู เราจะเอากลับบ้าน
เอามาเอาให้
เฮ้ยพอแล้วพอ
แล้วก็
ให้โพสแล้ว
ปิ้งปลาครับนี่
ไอ้ตัวอย่าเอาสั่งทรายไป
ยกก็ไม่จันละ
ปิ้งปลา
แล้วก็เอา
หนูให้บุญมา นั่น
แล้วพอ
ปลาปลานัก
อ๋อ
เอาไปลาบไปใส่เกลือไว้ก็ได้ครับ
เอาไปเป็นปลาส้ม
ปลาส้ม
ส้มเราอย่าลาบคุยๆนะครับ
ลาบอืม
ลาบ
แบะแล้วบ้างทีๆเนาะ
เออเอาไปก็ได้
ลาบปะ
ป่าคอยเด้อ
แม่ที่เดียวกัน
โอเคก็ สวัสดีอีกรอบนะครับ
เอาให้แม่จันของเรา
อีกเนาะเหนื่อย
พอแล้วพอแล้วพอหลานเฮือเนี่ยน่ะ
ตอนถ่ายปลาติดจำติดยอยังไม่ ไม่ได้ถ่ายทีนี้ม่วนเนาะ ปลาเยอะครับปลาเยอะส่วนใหญ่เป็นปลาปลาแห่เนาะ
นี่ต้องจะฟังนี่
มันจะปลากลับบ้านละ
นี่ครับปลา นี่ฝากอากลับบ้านเนาะ
เอาใช่นี่บอก
เนี่ยแหละสนุก
ฝากกลับบ้าน
พอทุ่งติน พอทุ่งตินค่ะ
นี่กำลังปิ้งปลาครับ
นั่นเหรอเอาไปนี่บอก
มันโล่งอ่ะ
ไม่มาล่ะอ่ะ
ลุก
อันนี้เก่งล่ะ
มาเด้อพี่น้อง
เอาไง
เข้าไม่หมดหรอ
กินข้าวเด้อ
เข้าหมดแล้วนี่
เอาไม่ใช่นี่บ่
เออกินข้าวกันกินข้าวกัน แกงส้มแกงหยวกแล้วก็ปลาเผาเนาะ กำลังจี้หอย โอ้
เราเอาเข้าเบี้ย
เอาไป
ลองกินนั่นเลย แบ่งนี่กันเลยดู มาเด้อมาเด้อ
ควรหักเดี๋ยวก่อน
เผาปลา
แกงวะ
กินข้าวกลางนักหน่อย กินข้าวกันกินข้าวกัน อ่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็มายกย้อนต่อเนาะ ไหนล่ะ
ไม่หรอไป
หมูมิ
ขอบ่มีบ้า
หอยอด หอยมีนี่ ปลาอะไรอะ ปลากระสูบน้อยนี่ ตัวใหญ่ไม่มีน้องโอ๊ต ฮะ เมื่อกี้มันยังวิ่งชนอยู่ดู แหลวหมดแล้วก็ข่ายนู่นโอ๊ตนะ นู่นนะนู่นนะ อิ่มแล้วก็มันยกยอกันต่อนะครับ ปลามันอ้อมไปนู่นละกะ ไม่ได้เอาข่ายเนี่ย ดักไว้เนี่ยมันก็อ้อมไปนู่นละ ก็กำลังไล่ปลา เมื่อกี้ม่วงเมื่อกี้น้ำม่วน ตอนนั้นมันลึกไงคิดตมมันเลอะ ไหนป่า มีเท่านั้นละมั้งที่แกะให้แม่จันไปนะนะ นี่ก็โอ๊ตก็เหนื่อยละ กินข้าวอิ่มก็มายกยอได้สองสามทีก็ เหนื่อยแล้ว
รอบเนี่ยบอกว่าไปที่ไหนกันจ้าเขากินข้าวได้กินขี้ใครนะ
ปลาก็ไปบ้านรอบนะครับให้แม่ไปขายครับ ถุงละห้าสิบห้าสิบห้าสิบ จะงมหอยเชอรี่ไปยำนะครับหอยเชอรี่เต็มเลยทั้งหมด เก่นหลวงๆนั่นเลยครับ
<laughs> จะเอาเพก็มีเต็มเนี่ย
ลมก็พัด เย็นดี
ไปใส่บ้านปุ๊บเนาะ
แล้วเน่าว่ะ
แต่ซอย
อันนี้เตรียมจะงมหอยนี่นี่
เดี๋ยวก็งงโอ้
เมื่อกี้ไม่ได้เอาข่ายดักอย่างนี้ไว้อะ
อันนั้นโมงหนึ่งเอาโมงข้างนึงก็ได้ แต่มันเตอะ
อะไรนะ
มันเน่า
ทำปลาร้า
เป็นข้าวโทรศัพท์ที่
โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปไปแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันไม่ค่อยม่วนละเพราะว่าตะกี้มันได้ถ่ายนะโหตอนที่ปลาเข้ายอเข้ายอเนาะ
เขาจะมาล้อมป่าเลี้ยงลูกคอกอยู่ข้างเรานี่เนี่ย
บาทสามบาทสี่ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายคลิปให้ชมใหม่นะครับ สวัสดีครับ